สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี set macro เกม WarZ กับ เมาส์ GM 912 เนี่ยครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะ ก่อนอื่นก็ กดไปที่ ลูกเฟืองเนี่ยครับ ผมจะ เซตเป็น macro ปั๊มยาก่อน ก็ไปกดที่ macro name เนี่ยครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งเป็น ปั๊มยาแล้วกัน ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่new นะครับเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมถ้าตั้งชื่อเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ ปั๊มยาเนี่ย ให้เปลี่ยนภาษากลับก่อนนะครับ กดเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่ start recording โอเคไป ยาในเกม WarZ เนี่ยผมจะเอาไว้ ช่องหมายเลข 4 นะครับ ก็เพื่อนๆถนัดช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมถนัดช่อง 4 ผมก็จะกด เลข 4 4 แล้วก็ 1 นะครับ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ stop นะครับ แล้วก็มาใส่ค่า delay ครับ เท่าที่ผมลองมาเนี่ย ผมเจอที่เหมาะก็อยู่ประมาณที่ 25 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีที่เร็วกว่านี้ แบบเหมาะกว่านี้ครับ ก็ แนะนำมาได้ นี่นะครับ เสร็จแล้ว 25 25 25 เนี่ยครับ เสร็จแล้วกด confirm ครับ แล้วกลับไปที่หน้าแรกครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอยากจะเอาไว้ที่ ปุ่มไหนก็เล็งนะครับ ตามเลขเนี่ยครับ ของผมเนี่ยจะไว้ปุ่มหมายเลข 3 เนี่ยครับ mid click เวลากดใช้ก็ กดปุ่มกลางครับ ปุ่มลูกกลิ้งนะครับ ผมกดไป เลือกไปที่ macro key แล้วก็กดตรงนี้จะเจอที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ปั๊มยา กดปุ๊บ ก็โอเคไปเลย เดี๋ยว macro ที่ 2 ต่อกันเลยนะครับ ก็ให้มาที่ ช่อง macro name เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะขึ้นช่องเก่าอยู่ ก็กดลบ macro 2 ผมจะ เซตตั้งโล่แล้วกัน ตั้งเป็นโล่ครับผมตั้งเป็นโล่ เสร็จแล้วกด new นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนภาษากลับนะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ start recording เนี่ยครับกดโอเค โล่เนี่ยผมจะไว้หมายเลข6ก็กด6 6 6 แล้วก็1เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็กด stop recording ครับ โล่เนี่ยผมลอง delay ดูแล้วเนี่ยใช้ประมาณ50ครับ50นี่ มันก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ว่ามันก็ตั้งออกมาได้ แต่ถ้าเร็วกว่านี้ เหมือนมันจะ ตั้งไม่ออก มันจะไม่ตั้งให้ครับ ก็ใครมีเร็วกว่านี้ก็ แนะนำได้ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ confirm 1ครั้ง ก็กลับไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็จะเอา macro ตั้งโล่ไว้ที่ปุ่มไหนครับ ก็เลือกดู ของผมไว้ เลข 4 แล้วกัน ก็เลือกกดที่ 4 เนี่ยครับ forward เนี่ย เลือกมาที่ macro key แล้วก็เลือกไปที่โล่นะครับเนี่ย ก็กดโอเคเลย เสร็จแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ macro ยิง macro ยิง ก็เหมือนเดิมครับไป กดที่มาช่อง macro name เนี่ยครับ ตั้งชื่อที่เราต้องการ ผมตั้งยิงแล้วกัน ตั้งเสร็จแล้วก็ new ครับ เปลี่ยนภาษากลับด้วยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้ว กดที่ start recording ครับ เลือกตรงนี้นะครับ เป็น L button click เนี่ยครับ กดไปเลยครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ 4 ครั้ง เอาตรงนี้ใช้เป็น 4 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็กด ที่ stop ส่วนเรื่องยิงเนี่ยผมลองแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 70นี่ครับ ตั้งไปเลยทุกช่อง 70 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด confirm กลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิม ยิงทีนี้ เพื่อนจะตั้งอันไหน ก็ตามสะดวกนะครับ ผมตั้งไว้เลข5กด macro เหมือนเดิมครับ macro key เจอหน้าอย่างนี้เด้งขึ้นมาเลือกไปที่ยิง แต่ตรงนี้นะครับเราจะต้องมาเปลี่ยน ตรงนี้มาเป็นช่องล่างเนี่ยครับ ช่องล่างนี้คือ คำสั่งจะทำงานจนกว่าเราจะปล่อย ปุ่มที่เราคลิก อะไรประมาณนี้ครับ ก็กดโอเคไป นี่ครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็กด apply 1 ครั้ง เดี๋ยวลองดูในเกมครับ อ๋อค่อนข้างจะแหลกนะครับ คอมกระโหลกกะลาครับ เดี๋ยวลองกดปั๊มยาดูก่อน นี่ครับ สังเกตที่ขวามือนะครับ มันจะขึ้นว่า full heal are ready พอเลือดผมเต็มอยู่นะครับ มันก็เลยไม่ปั๊ม แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่ามันปั๊มติดนะครับเนี่ย ครับกดมันก็จะเป็นยาเป็นปืน เนี่ยครับ ส่วนอันที่สอง จะเป็นตั้งโล่ แต่ตรงนี้ผมเอา กระสอบทรายมาแทน ก็ใช้ของพังก่อนเนี่ยครับ กดปุ๊บมันก็จะตั้ง กดตามที่ตั้งไว้นะครับ เนี่ย ส่วนเรื่องการยิง เวลายิงนะครับ ตรงที่เรา set macro ไว้เนี่ย เวลาจะยิงต้องเปลี่ยนเป็นโหมด semi ก่อนนะครับ ของปืนนะครับ การกด X ในเกมครับ กด X ในเกม นี่ครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ลองกดยิงดู อ๋อไม่เห็นลูกกระสุนนะครับ อ๋อ ลูกกระสุนไปไหน คอมมันปรับแบบ โลได้อย่างเดียวครับ มันแหลก เนี่ยครับ เวลายิงก็กดค้างไปเลยนะครับ แต่ก็ใช้เมาส์คุมปืนลงมาหน่อย มันก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ถึงขั้นนิ่งอย่างกับแบบ เกม Point Blank อะไรแบบนี้ ก็พอช่วยได้ครับ ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ